โอ้ยเอาล่ะเริ่มสงคราม ยิง ยิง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  Thank you sir. โอ้ย ใครยิง อุ้ย อืม โอ้โห นี่นะ ยิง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  ตายเรียบเลยโว้ย โอ้ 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 เชีย เชีย เชีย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  เชียเชียอุ้ย ปืนบัก ปืนบัก ขับมอเตอร์ไซค์ยิงแล้ว มอเตอร์ไซค์อุ้ย โอ้มึงยังไม่ตาย โอ้ยังไม่ตาย
Badger one to Hunter two, area suppressed. Roger, we have a lock. Engaging target. Copy, targeting infantry at the Gray House.
อุ้ย เฮลิคอปเตอร์จำได้
Roger, engaging chopper. Solid copy, engaging infantry.
นี่ฉลาด
Roger, engaging chopper.
ขอเคลียร์บ้านนี่
Badger one holding position.
โอเคจะได้ item เก็บหมดแล้วเออ ถ้าใครรู้ก็ตอบด้วยนะครับว่าไอ้ item มันเอาไว้ทำอะไรถ้าใครรู้ ก็
Badger one to Hunter two, target destroyed.
ตอบเลยนะครับอยากรู้มากเลย
Hunter two one actual. This is Badger one.
โอ้ย
Our anti-missile system cannot handle the volume of R P G fire. We need your team to thin them out.
เอาไป ตายตายตาย ใครในบ้านมีใครไหม ฉันจะได้ไปฆ่าให้หมด มีใครอยู่ไหม ไม่มีจะไม่บอกกูเลย ไปละ เฮ้ยแต่ไอ้คนถือ เอ็ม พี ไฟว์ ไปไหนวะ เฮ้ย สโคป อืม เออท่านผู้ชมครับไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งนะครับไม่ควรเอาเป็นแบบเลย กูโดปืนจากเพื่อนนี่แหละ ยา ยา นี่นะ โอ้ย กระสุน นี่นะ เฮ้ย อะไรกันวะ พีก็สิบมาชอบเอ็นพี ไฟมากกว่า โอ้ยเยอะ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 ไปไหน โอ้ยเยอะอุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหเริ่มนี่เลย อืม ไปดู ย่า นี่นะ ยังไม่ตายเหรอ นี่นะ มีไฟออกมา ใครเราบังมันก็โง่แล้วไปไหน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  ไปไหน จะตายซะจะตายซะนะ โอ้ย โอ้ นี่นะ เอาไปลูกหนึ่ง
All Hunter units, this is Badger one, place the target, over.
กูเหนือกว่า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 เหนือกว่า กูเหนือกว่า ว้า เอ้ยมันจะบวกหัวเมื่อกี้จะบวกกูเหรอ บวกกูเหรอ โอ้ยไม่ไหวแล้วกระสุน เติมกระสุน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  กูละฟูรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยฟูรี่เหรอด้วย เฮ้ยยังไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เห็นกูเหรออุ้ย อ้าว นี่นะ เออรู้แล้วรู้แล้ว อืมติดช็อตกัน
Hunter two one actual. Overlord, give me a sit rep, over.
Maximum speed โอ้เพื่อนแม่งบวกเลย โอ้ย โอ้โห เยอะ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 
All Hunter teams, this is Badger one.
เยอะไปไหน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 
Everyone move on!
ว้ายอู้ นี่นะ อะไรของมึง ช่วยยิงดิ
We have a lock. Engaging house.
กูรู้แล้ว อุ้ย โอ้โหสงสารมาก
Badger one to Hunter two, target
บวก จากนั้นนะครับให้เราครับทำการเคลียร์ศัตรูในบ้านนี้ให้หมดเลยนะครับ ย้ำนะครับเคลียร์ให้หมด ซอกทุกมุมก็ต้องเคลียร์ เคลียร์ กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
Fire mission received. Artillery inbound. Coordinates confirmed. Fire.
โอ้ยเอาละครับ หลังจากสู้กันมานานแล้วนะครับก็อยากจะพักผ่อนบ้างนะครับในการที่มีเจ้าแมงป่องผมบ้าน นี่ครับบ้านของผม โอ้ย เอา three two one
Challenge is ice pick.
愛は悪で誘うよ。悪は愛で遊ぶよ。愛は悪で誘うよ。悪は愛で遊ぶ。